มาครับกลับมาแล้วครับ กลับมาถึงครัว มอไซค์มาเลยมาถึงครับผมนะสูตรแบบครัวจีนที่สำคัญเลยครับไหนชูรสวะชูรสนี่ชูรสนะใส่หลายแซ่บหลายเอ๊ะ โอ้โห
กรอบจัด
โอ้โหนี่คุณก็ไปร้านอาหารฮ่องกงได้แล้วแค่นี้อร่อยว่ะถ้าเมืองไทยยังไม่มีคนดูอยู่เอาไปได้แต่อีกแป๊บนึงกูขายแน่ สวัสดีครับ COOKKIMAO ครับโอ้โห ได้ข่าวมาว่าซอสหอยนางรม ตานกเพนกวิน3ตัว
เออ
หายากมากต่างจังหวัดไม่มีเลยใช่ป่ะ
บอกกรุงเทพง่ายหน่อยแต่ที่อื่นหายาก
เห็นบอกว่าขาดเหลือเกินหาที่ไหนก็ไม่มีวันนี้เรามาลอง test ไหมวันนี้ผมอยู่ที่ปทุมธานีใช่ไหมอยู่ที่ห้างสารพัด มาดูไหมว่ามีไหม
ไหนดูดิไปดูดิ
มาดูดิมีไหม
มีเชลเปล่า
จริงๆนี่เป็นแบบโคตร local เลยนะ local เขาเรียกว่า local แบบประจำหัวเมืองอะไรเงี้ยซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
เฮ้ย
เหมือนไม่ได้เตรียมมา <laughs> หน้ากูหลาเลยทีนี้โอ้โหมีนะครับผม นี่เดี๋ยวนี้เขามีหมดแล้วนะ ต้องบอกว่าเฮียเว่งเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าตอนนี้นะต่างจังหวัดนะตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยคือมีพร้อมหมดแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตตามหัวเมืองมีครบไหม
คือชั้นนำก็มีแล้วเข้าก็มีหมด
ชั้นนำมี local มีตอนนี้คือหาซื้อได้ทุกจังหวัด
ทั่วประเทศไทย
distributor เขาแบบตอนนี้คือหนาแน่นมาก เห็นบอกว่าผ่านเขาเรียกว่าไงนะผ่านตัวแทนจำหน่ายมากมายหลากหลายอย่างวันนี้เราอยู่ที่ห้างสารพัดปทุมธานีเด่นไหมเด่นนะโอ้โห
อืม นี่ไงเนี่ยหน้าแดงเลยเนี่ย
ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆตอนนี้หาไม่ได้เม้นต์มาเลยเดี๋ยวบอกเฮียเลยเพราะตอนนี้เฮียบอกว่าทุกหัวเมืองมีหมดแล้วถูกไหม
จังหวัดไหนขาดเม้นมา
เม้นต์มาเลยจังหวัดไหนหาไม่ได้เม้นต์มาเดี๋ยวบอกเฮียตอนนี้เราก็หาซื้อง่ายมากนะครับผมบอกเลย
ทำเมนูอะไรอ่ะ
วันนี้เหรอ
เออ
ทำอะไรดีอะหรือเราจะไม่ให้คนอื่นนำหรือเราทำเองดี
ทำเองเลยอยากหิว
เฮ้ยตอนนี้มันมี
เอาแบบราดข้าวได้ป่ะ
นี่เว้ยที่ฮ่องกงกำลังดัง
อะไร
เอาข้าวมาตั้งปุ๊บเขาทำซอสพริกไทยดำราดบนข้าวแล้วเอาไก่ทอดจิ๋วกุยจิ๋วกุยไม่ใช่
อารมณ์เหมือนอารมณ์ เออไม่เอาไม่ไปไม่กินละ
เฮ้ยแล้วเอาไก่ทอดกับน่องสะโพกมากินคู่กัน
เหมือนอารมณ์แกงกะหรี่ป่ะแต่เป็นไก่เงี้ยเหรอ
งงปะ แต่ว่าเป็นซอสพริกไทยดำแทน
เฮ้ยน่าสนใจนะ
เดี๋ยวเอาซอสหอยนางรมตาทุกที่3ตัวไปทำดีไหม
ไปไปไปลอง
เฮ้ยอย่าลืมนะถ้าเพื่อนๆจังหวัดไหนนะหาไม่ได้นะตามซูเปอร์มาร์เก็ตหัวเมืองนะคุณพิมพ์มาบอกเลยแต่ผมบอกเฮียให้เดี๋ยวเพิ่มสต็อกให้ มีโปรด้วยว่ะเดินไปเดินมาเจอโปรว่ะแต่โปรนี่บอกก่อนนะว่ามันเปลี่ยนไปตามห้างร้านต่างๆกับเวลาที่เราไม่ตรงกันนะเพราะฉะนั้นจะไม่พูดถึงโปรแต่ว่ามีสุกี้กวางตุ้งด้วยที่เราเคยใช้ใช่ป่ะที่ผัดสุกี้แห้งนะ
ตามห้าง อืม เออถ้า อร่อยอยู่นะ
อร่อยอยู่ก็คือง่ายๆว่าเห็นเฮียเวงบอกว่าถ้าเกิดตามซูเปอร์มาร์เก็ตหัวเมืองชั้นนำทั่วไปเนี่ยนะก็จะมี 4 SKU มีหอยเล็กหอยใหญ่แล้วก็สุกี้ใหญ่สุกี้เล็ก
อ๋อ
นะก็เพื่อนๆหาซื้อได้นะ
เอาไปเอาไป2
สะดวกอยู่นะ
ขวดไป
อะไรนะ
สองขวดสองขวด
2 ขวดเลยเหรอได้แล้ววันนี้เราทำไม่เกี่ยวกับสุกี้นะ
ไม่เผื่อไว้เผื่อไว้
<laughs> ไปไหม
ไปไปไป
กลับบ้าน
ดื่ม
โอ้โหขับมาสักไกลเลยซื้อแค่นี้จริงเหรอซื้ออย่างอื่นด้วยไหม
กินข้าวด้วย ไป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 
<laughs> ไป มาครับกลับมาแล้วครับกลับมาถึงครัว มอไซค์มาเลยมาถึงครับผมบอกเลยว่าวันนี้ได้วัตถุดิบมาแล้วซอสหอยนางรมร้านนกพิกสามตัวทำเมนูมาเป็นร้อยอันแล้วเมื่อกี้ไปดูมาเพจหนึ่งนะไม่แน่ใจเป็นเหินฟ้าป่ะนะคือห้องที่ฮ่องกงตอนนี้เขาดังมากคือไก่ทอด
อืม
ไก่ทอดฮ่องกงก็ธรรมดาชุบแป้งนะแล้วก็ข้าวเนี่ยเขาราดซอสพริกไทยดำซอสพริกไทยดำที่เขาไปผัดเนื้อผัดอะไรเนี่ยเขาทำเป็นราดข้าวเลย
อ๋อแปลกดีว่ะ
แล้วกินกับไก่ทอดแบบกรอบๆอะไรเงี้ยปกติฮ่องกงเขาจะราดซีอิ๊วใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ก็เหมือนพัฒนาเป็นซอสพริกไทยดำอยากรู้มันจะอร่อยไหม
น่าจะเข้านะ
ถ้าจะเข้าลุยเลยไหม
อ่ะไป
อ่ะไก่นะผมบอกก่อนนะผมข้ามขั้นนะเพราะว่าผมมีไก่ทอดจิ๋วกุยในมือผมก็เอาไปแช่ผมบอกก่อนนะผมไปแช่น้ำเกลือแล้วก็ปรุงรสพริกไทยนิดหน่อยนะอันนี้คือพักไว้เลยส่วนแป้งทอดไก่นะแป้ง100น้ำ120แป้งจะได้บางๆนะ พักไว้เลยนะ
แป้งร้อยน้ำ120
โอเคทีนี้มาทำซอสเราไปกันอย่างไวนะเพราะว่าซอสพริกไทยดำเราก็เคยสอนแล้วนะแต่สูตรนี้ผมลดสูตรลงมาหน่อยนึงเพื่อให้มันกินกับข้าวได้ไม่งั้นมันจะเข้มไปนะ
อ่า
มาดูกระบวยผม นะ ซอสหอยนางรมนกพิราบ3ตัว2ช้อนดูดีนะใครที่ซื้อซอสผมอาจจะรู้ว่าคุณจะได้นี่แถมไปได้ไหมคุณจะทำได้เหมือนผมเป๊ะเลยแหละ
อ่า
น้ำสะอาดนะไม่ต้องใช้น้ำซุปถ้ามีน้ำซุปใช้น้ำซุปก็ได้แล้วแต่5ช้อน 1 2 3 4 5คุณเชื่อไหมสูตรนี้โคตรอร่อยเลยพริกไทยดำป่นนะ2ช้อนปึ้ง ปึ้ง พริกไทยขาวป่นใส่ด้วย ประมาณสัก5กับ6กระเฉาะดูดีนะดูดีนะตาดีได้ตาร้ายเสียนะ สูตรนี้โคตรอร่อยเลยคุณไปผัดอย่างอื่นก็ได้ผัดเนื้อก็ได้ ผัดหมูก็ได้อร่อยเหมือนกัน ดูนะซีอิ๊วขาว1/4 1/4 2รอบ ฝาเขียว1/4 1/4 2รอบนะสูตรแบบครัวจีนที่สำคัญเลยครับไหนชูรสวะชูรสนี่ชูรสนะครึ่งช้อนพอ ใส่หลายแซ่บหลายเอ๊ะ น้ำตาลช้อนหนึ่งประมาณช้อนหนึ่ง เสร็จเลยเตรียมเหล้าจีนไว้ด้วยนะจ๊ะเฮ้ยลืมซีอิ๊วดำหน่อยสร้างความเข้มข้นให้สีนะ no color no flavor นะจ๊ะจบเลยเตรียมอะไรบ้างนอกจากนี้นะครับนี่ดูผมจะเพิ่มมิติเข้าไปหน่อยนะผมจะใส่กระเทียมสับขิงสับ นะ รากผักชี พริก อันนี้ใส่สีสันนิดหน่อย แล้วก็ใบกะเพราผมจะสับโรยให้มันมีกลิ่น
ใส่กะเพราด้วยเหรอ
ผมไปเอาสูตรนี้จากไหนรู้ป่ะเชฟป้อม
อ๋อ
ผมไปกินร้านเชฟป้อมผัดพริกไทยดำใส่กะเพราเฮ้ยอร่อย
เออแปลกดีว่ะเออแต่กลิ่นมันจะดีนะ
อร่อยดีแค่นี้เลยนะจบเลยนะเดี๋ยวเราทอดไก่ก่อนดีกว่านะ
ไป
น้ำเพิ่มไป150ก็ได้นะไม่อยากกิน แป้งหนาว่ะ น้ำเพิ่ม150ดีกว่าแป้งเบาๆดีกว่านะใส่เกลือนิดนึง ใส่ให้แป้งมีรสชาติหน่อยนะแล้วก็พริกไทย จะได้แป้งจะได้อร่อยๆนะมาวิธีทอดไก่นะไหลหน่อยให้มันไหลหน่อยแป้งได้ไม่หนามาก ไหลไหลหน่อย ไปครับโอ้โหดูความฟู ดูดิ
ฮ่องกงเขาแค่ชุบแค่รอบเดียวใช่ไหม
ใช่รอบเดียวครับแล้วก็ฮ่องกงส่วนใหญ่คุณสังเกตแป้งมันจะเบา
อ่า
แป้งมันจะเบาแล้วก็ไม่หนาแค่นี้เองปล่อยไหล เพราะยิ่งถ้าคุณลงเลยแป้งก็จะหนาเหมือนเราเหมือนทอดกินที่บ้านจำได้ปะ
อ๋อเยอะไปหน่อย
ไปครับดูครับเป็นไงสวยไหม ดูดิความเบานะ ความพองของแป้งนะตอนนี้เราแช่ไว้เพื่อให้ไก่มันสุกนะแต่เราจะเร่งไฟละ ไม่ต้องคิดมากนะครับเวลาเราเร่งไฟเนี่ย ผมไม่อยากให้ไก่มัน overcook นะผมจะเอาขึ้นมาก่อน แล้วก็เร่งไฟแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงให้มันแบบ ไม่อมน้ำมัน โอ้ยดูดิเหมือนที่ฮ่องกงเลยนะ
เออน่ากินนะ
พองๆนี่นะนี่ไฟเริ่มร้อนนะครับเราก็ลงไป ตรงนี้จะเป็นการไล่น้ำมันออกจากตัว สินค้าของเรานะครับผมสินค้า ผู้ขายของมั้งเนี่ยวัตถุดิบครับวัตถุดิบทิ้งไว้ประมาณนาที2 นาที เพื่อให้ไม่อมน้ำมันนะตอนนี้น้ำมันก็จะวิ่งออกมา โอ้โหดูดิ สวยกิ๊บ
สีทองเลยนะ
เหลืองทองดูดิ สุดยอด สวยกิ๊บเลยปะ
โอเค
โอ้โห
กรอบจัด
กรอบจัด พักไว้ก่อนครับตากพัดลมซะหน่อยเฮ้ยก่อนทำซอส ทอดไข่เจียวทอดไข่ดาวก่อนดีกว่า สวยๆเลยนะทอดไข่ดาว
อ๋อมีท็อปไข่ดาวด้วยเหรอ
ทอดไข่ดาวหน่อย มาครับดูเลยนะไปพร้อมกันนะอย่างเร็วนะขิงเล็กน้อยนะ กระเทียมสับ เล็กน้อยนะครับรากผักชี เล็กน้อยเหมือนกันนะไป ตามด้วยสีสันเล็กน้อยนะครับผม สีแดง สีเขียวไม่ต้องเยอะนะเอาให้แบบมีสีสันพอแล้วก็ใส่ซอสได้เลยครับ เราก็เคี่ยวซอสสักหน่อยนะ ให้มันแบบติ๊กขึ้นไม่ต้องใส่แป้งเลยนะสูตรนี้เพราะว่าน้ำมันหอยอ่ะ มีแป้งอยู่แล้วนะดี น้ำมันหอยตาอะไรนะ
นกอะไรนะ
นกเพนกวิน3 ตัวเหล้าจีนสักหน่อย เพิ่มความนัว อ๋อหอมมากๆตอนนี้ ซอสจะเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆนะเห็นปะเอาให้ข้นพอให้แบบราดข้าวได้พอนะเห็นปะ พอน้ำมันหอยดีใช่ไหมมันไม่เค็มเราก็ใส่ได้เยอะพอใส่ได้เยอะปุ๊บเราไม่ต้องใส่แป้งใส่น้ำเลย
อ๋อจบเลย
มันก็เหนียวเลยใช่ปะ
อืม
แล้วก็สูตรพิเศษครับตามเชฟป้อมนะใส่ใบกะเพราสับหน่อย เพิ่มสีสันด้วยเห็นปะ
เออแปลกดีเว้ยกะเพรา
เป็นไงเหนียวแล้วแค่นี้เลยครับ โอ้โหนี่คุณก็ไปร้านอาหารฮ่องกงได้แล้วแค่นี้ ไปครับผมราดข้าวเลยครับ เฮ้ย เป็นไงคุณว่า
เอาเรื่องว่ะ
แปลกๆนะคุณเคยกินว่าอย่างนี้ไม่เคยนะ
ไม่เคย
ผมขอลองกินข้าวกับซอสก่อนนะว่าเป็นไงนะแต่ผมเห็นจริงๆแต่ไม่จำไม่ได้นะเพจไหนอ่ะข้าวกับซอสก่อนนะ อร่อยว่ะนี่ถ้าเป็นข้าวญี่ปุ่นยิ่งหนักเลยนะ
เออ feel แกงกะหรี่นะ
รสชาติผมทำให้มันเบาลงมันเลยกินได้ดู
โอ้เจอไข่เจอไก่
เจอไข่ รวมกับซอสเฮ้ยเมนูนี้น่าขายว่ะโป้ง อร่อยเฉยเลยว่ะแล้วซอสพริกไทยดำที่ร้านก็มีอยู่แล้วนะ
แปลกด้วย
แต่ต้องทำให้มันอ่อนลงหน่อยนะเฮ้ยอร่อยเฉย เหมือนที่มึงพูดเลย feel เหมือนแกงกะหรี่
อืม
แต่อร่อยกว่ามาดูนี่ความกรอบครับ เป็นไง
กรอบจริง
เทคนิคการทอดกรอบไหม
เปิดมาแดงนี่ฮานะ
เอ้ย สุกครับผมดูความฉ่ำ
อ่า
ฉ่ำไหม ฉ่ำสุดๆผมต้องบอกว่าไก่ผม brinding มานะไปครับ กินกับไก่ทอด
เป็นไงกับไก่
ต้องขายว่ะ จริงไอ้โป้ง
หรอเบอร์นั้นเลยเหรอ
จริงมึงลองป่ะ
แต่จริงๆก็เปลี่ยนท็อปปิ้งได้นะจะเป็นเนื้อจะเป็นไก่ได้หมดป่ะ
คุณดูนะ ผมให้คุณลองคำนี้ คุณจะรู้เลยว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ไอ้เหี้ย ต้องขายว่ะ
อืม จริงขายเถอะ
ถ้าเมืองไทยยังไม่มีคนดูอยู่เอาไปได้แต่อีกแป๊บนึงกูขายแน่
อร่อยว่ะ
อร่อยปะ
อืม
แล้วไม่ต้องอะไรนะผมจะขายไหนรู้ไหม จิ๋วกุย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดใช้แป้งแบบจิ๋วกุยได้หรอวะ
ก็ได้
ว่าก็ได้นะ
อืม
ตัวนี้นะบอกเลยว่า พอดีไปเห็นในโซเชียลเลยเรามาลองทำตามนะ แล้วคาดเดาว่าแบบความเข้มข้นต้องน้อยลงหน่อย work เฉยรสชาติเป็นไง
ดีกูว่าเหมาะ
เหมาะเลยนะใครนะครับผมเห็นแล้วก็ทำตามไปขายได้ผมไม่ห่วงหรอกเผื่อจะได้สร้างอาชีพกันนะเฮ้ยร้อนๆแบบนี้นะครับผมเจ๊กฮวยเย็นๆ
อืม
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว สดชื่นจริงๆเฮ้ย work นะ
Work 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 เมนูนี้ดีผ่าน
แล้วยิ่งมีไอเขาเรียกว่าอะไรนะมีพริกอะพริกสามสีจะช่วยนะ
ใช่
ไปนะครับผมเจอคลิปหน้านะยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซอสหอยนางรมตานกเพนกวิน3ตัวนะที่มีขายทั่วไปหมดแล้วนะตอนนี้นะครับ
หาซื้อง่าย
เอาซื้อง่ายลองไหม ขาย <laughs> แล้ว เชื่อผมขายไปครับเจอคลิปหน้าครับ